เคลียร์ใจหลังเลิก แน็กชาลีเปิดใจอีกครั้งหลังเลิกเก๋ไก๋สไลเดอร์แล้ว เจอดราม่าบอกไม่ได้เพิ่งคบกันอีกแค่ ห้า เดือน ก็จะครบ สาม ปีทำคนไล่ไทม์ไลน์กันว้าวุ่นเลย กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาเลยทีเดียว หลังจากพระเอกสุดติสแน็กชาลีออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจเรื่องเลิกกับแฟนสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ ซึ่งหลายคนฟังงอแล้ว ไม่โอเคกับคำพูดของแน็กที่บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายทิ้งสาเหตุที่เลิกน่าจะเพราะเขาเบื่อผมทำให้คนมองว่าเหมือนโยนความผิดให้ฝ่ายหญิง และยังคำที่บอกถ้าย้อนเวลาได้จะไม่รับโทรศัพท์ไม่แกล้งไปทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเองซึ่งดูเหมือนไม่รักษาใจกันเลย ล่าสุด สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แน็กชาลีก็เปิดใจว่าการให้สัมภาษณ์เรื่องความรักที่ผ่านมาทำให้ตนดูเป็นคนชั่วดีทุกคนด่ามาได้เลยไม่ต้องห่วงตนไม่ฟ้องใครแน่นอน การให้สติในวันที่ตนหลุดสติออกไปเป็นสิ่งที่ดีมากที่มีคนเตือนเราพูดอะไรไม่ดีก็ต้องยอมรับก็ขอโทษแล้วกันถ้าพูดอะไรที่ไม่พอใจหลายคน วันนั้นไม่ใช่ไม่มีสติคือบางอย่างไม่อยากพูดพยายามนิ่งแต่ตนไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือ เลยรู้สึกว่าอย่าปล่อยอะไร ให้ค้างคารักก็คือรักวันไหนจบก็ต้องบอกว่าจบแต่การพูดตรงๆของตนอาจดูเลว ก็ด่ามาได้เต็มที่ ทั้งนี้ในช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์แน็กชาลีได้เผยว่าหลายคนอาจเข้าใจว่าผมเพิ่งคบเพิ่งเปิดตัวแต่จริงๆเราอยู่กันแบบนานจนมันเกินจะทำนู่นทำนี่แล้ว เลยอยากทำอะไรให้มันดูเป็นทอนรมชาติ เมื่อถูกถามย้ำว่าคบกันตั้งแต่ก่อนโยนโบใช่ไหมแน็กก็บอกว่าก่อนนานมาก จริงๆถ้าใครรู้มันก็อีกแค่ห้าเดือนมันก็จะครบสามปีแล้ว ถึงมันจะมีช่วงที่เราห่างกันบ้างทำอะไรส่วนตัวกันบ้าง ก็เป็นความสุขที่ไม่ได้สั้นมันอยู่กันนานแล้ว งานนี้เลยเกิดประเด็นขึ้นมาอีกครั้ง โดยทางเพจดังอรรถรสได้สรุปบทสัมภาษณ์ของแน็กในครั้งนี้ และมีคนโฟกัส เรื่องไทม์ไลน์ว่าถ้าหากแน็กและเก๋ไก๋คบกันมา สอง ปีกว่าอีก ห้า เดือนจะครบ สาม ปีตามที่ให้สัมภาษณ์จริง แสดงว่าน่าจะครบรอบ สาม ปีช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับคุยกันมาตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือเปล่า โดยในช่วงที่มีข่าวเก๋ไก๋และสไปร์เลิกกันคือช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีคนย้อนว่าตอนนั้นเก๋ไก๋บอกว่าห่างกันมา สาม เดือนก็เท่ากับน่าจะเป็นช่วงเดือนมีนาคม เมษายน หรือเปล่าส่วนช่วงที่สไปเริ่มทักอุงเอิงชวนมาทำงานด้วยกันคือช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานนี้เลยมีคนมาวิเคราะห์ว่า หากไทม์ไลน์ดังกล่าว เป็นจริงตามระยะเวลาที่แน็กให้สัมภาษณ์อาจมีช่วงเวลาที่ดูคล้ายคาบเกี่ยวกัน แต่น่าจะเป็นการ move on หลังจากเลิกรากับแฟนเก่าไปแล้วมากกว่าไม่น่ามีใครเป็นมือที่สามแต่อย่างใด และคำว่าจะครบสามปีอาจนับเวลาจากเริ่มพูดคุยทำความรู้จักกันก็เป็นได้